ครับ มื้อนี้รัศมีไทยศรีสะเกษสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกเป็นเหตุ เหตุจั่งใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ฝนตกเป็นเหตุการณ์สำคัญ ฝนตกอย่างหนักนะครับ ฝนตกหนักเฮ็ดให้ปลาออกจากสระนะครับ ได้ไปจับปลา พอฝนตกแฮงๆ น้ำสิเต็มสระ ปลามันก็ออก ปลามันก็บืนออก ไปจับมือเปล่านะครับ เอามือเปล่าจับนะครับ จับบ่ได้เฮ็ดให้มันเจ็บมันตาย จับเอาใส่กระสอบ เอาใส่กระสอบนะครับ หลายคนก็เอาสมวกสับ แต่ผมบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นนะครับ ตัวใดได้ก็เอา ตัวใดบ่ได้ก็ปล่อยมันไปนะครับ เอามา คันตัวใดเป็นตาเอาเฮ็ดกินก็กิน ตัวใดบ่เป็นตาเอาเฮ็ดกินก็เอาไปปล่อย เพื่อให้มันสืบพันธุ์เพาะพันธุ์มันต่อไป บ่ว่าสิเป็นปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาดุกนะครับ ปลาดุกมาเบิ่งนำกัน มีตัวใหญ่พี่น้อง โดยเฉพาะปลาข่อตัวใหญ่แฮ่งสั่งเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้น้ำหนักประมาณเท่าใด เกือบสองกิโลพี่น้อง เกือบสองกิโล คักหลายคักหลาย ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าหมู่ละ เกือบสองกิโล เอาอีกตัวหนึ่งเบิ่ง อีกตัวหนึ่งเบิ่งสิใหญ่ ใหญ่ปานใด อุ้มเอาพี่น้อง อุ้ม ได้อุ้มเอามาชั่ง ตัวนี้โลเจ็ดขีดนะครับ โลเจ็ดขีดพี่น้อง ตัวนี้โลเจ็ดขีด นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของไทบ้านนะครับ ไทบ้าน ไทศรีสะเกษ ปีนี้บ่ได้สูบปลา พอน้ำขึ้นมา ฝนตกแฮง ปลาก็บืนออกจากสระ ก็ไปจับเอา ตัวใดพอเอาเฮ็ดกินก็กิน ตัวใดบ่เป็นตาเฮ็ดกินก็เอาไปปล่อย เพื่อให้มันขยายพันธุ์ต่อไป ให้มันขยายพันธุ์พอได้ มันมีปลาหลายๆ ปีรุ่นให้มันหลายขึ้นกว่าเก่า นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของไทบ้าน ไทอีสาน ไทศรีสะเกษ สำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศฝนตกเป็นเหตุมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมจากรัศมีไทยศรีสะเกษขอบคุณ สวัสดีครับ
โลเก้า
ส่ำกันบ่